สวัสดีครับ Dream The freedom ครับสำหรับใครที่ใช้รถมานานๆหลายปีแล้วประสบกับปัญหาไฟขุ่นเหลืองแบบนี้ คลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากคันนี้เป็นรถผมเองใช้มาแล้ว 17 ปีนะครับ ตอนนี้ไฟหน้าขุ่นหมอง ดูไม่ดีแล้วก็ไม่สว่างด้วยนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แล้วก็ลองทำมาบ้างแล้ว แต่ว่าไม่ได้ผลนะครับ ผมเองก็เช่นกันนะครับแต่วันนี้ผมมีเทคนิคมาเพิ่มให้ รับรองว่าถ้าใช้วิธีของผมได้ผลแน่นอนนะครับ โดยการใช้ยาสีฟันยี่ห้อที่ผมถืออยู่นี้ กับฟองน้ำชุบน้ำให้เปียก แล้วก็บีบยาสีฟันใส่ให้เยอะๆเลยนะครับ ขัดไปที่โคมไฟหน้ารถแบบนี้ ต่อเนื่องไปไม่น้อยกว่า 15 นาทีหรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับ ขัดต่อเนื่องไปให้ทั่วโคมไฟแบบนี้นะครับ หลังจากขัดไปทั่วโคมไฟแบบนี้แล้วให้ทิ้งไว้ อย่างน้อย 20 นาทีนะครับ แล้วค่อยมาล้างออกด้วยน้ำเปล่า ล้างให้สะอาดแบบนี้นะครับ แล้วก็บริเวณสีรถด้านล่างแบบนี้ ให้ล้างให้สะอาดเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ายาสีฟันอาจจะไปทำลายสีรถเราก็ได้นะครับ หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขัดซ้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ ด้วยยาสีฟันเหมือนเดิม หลังจากขัดไปต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 15 นาทีแล้ว ก็ทิ้งไว้อีกประมาณ 20 นาทีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนครั้งแรกที่เราทำ หลังจากที่ขัดทิ้งไว้ไม่น้อยกว่า 20 นาทีแล้วก็ มาล้างออก แล้วก็ทำซ้ำใหม่เหมือนเดิมนะครับ อย่างน้อย 5 รอบนะครับ อย่างคันนี้ผมทำทั้งหมด 8 รอบนะครับ ขัดทิ้งไว้ ล้างออก แล้วก็ ขัดซ้ำใหม่ทิ้งไว้ล้างออกทั้งหมด 8 รอบ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ 8 จะสังเกตว่าตอนนี้ไฟหน้ารถดูใสสะอาดขึ้นมากว่าเดิมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากล้างแล้วก็ใช้ผ้าแห้ง เช็ดคราบน้ำออกให้หมดนะครับ หลังจากเช็ดแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทสักพักหนึ่งนะครับ อย่าให้มีรอยน้ำเกาะบริเวณไฟนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำยาเคลือบเงาเคลือบทับลงไปอีกทีหนึ่งที่โคมไฟนะครับ ก็ใช้น้ำยาเคลือบเงาเช็ดลงไปแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราใช้น้ำยาเคลือบเงาเคลือบลงไปแล้ว ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบดูนะครับ โคมไฟอีกด้านหนึ่งผมยังไม่ได้ขัดนะครับ ผมขัดแค่ข้างเดียวให้ดูก่อน เดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบดูระหว่างโคมไฟทั้งสองข้างนะครับ ข้างนี้ขัดด้วยยาสีฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 8 รอบ ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งตรงข้าม ยังไม่ได้ขัดอะไรเลยนะครับ ก็ค่อนข้างขุ่นแล้วก็ยังเหลืองอยู่นะครับ ส่วนด้านที่ขัดด้วยยาสีฟันแล้วก็เคลือบเงาไปแล้ว ดูดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ลองไปทำดูได้นะครับ ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมาย แต่ว่าอาจจะเมื่อยแขนหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องทำซ้ำๆหลายๆรอบ แต่ก็ได้ผลดีนะครับ ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับวันนี้ผม Dream The freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ